จ้ายายจำลองกะสิคั่วพริก ซุปมามี่เด้อพี่น้องซุปมามี่คั่วพริกคั่วงาก่อนเด้อ คั่วพริกค่ะ แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง คั่วพริกคั่วงา ซุปมามี่มันนี้กินซุปมามี่นำกัน เฮ็ดหยังก็หาคอนเทนต์พี่น้องเอ้ยกับข้าวกับปลาเฮา อันนี้หม้อกระทะนี่ก็สำหรับขั่วเด้อพี่น้องบ่ได้เอามาผัดมาทอดดอก ขั่วอย่างเดียวหม้อกระทะห่างเนี่ย <laughs> สำหรับขั่วพริก มาผัดมาทอดบ่ได้ดอกมันห่างหน่วย ผัดหน่วยทอดก็อีกต่างหากพี่น้อง นี่ขั่วงาเด้อพี่น้องขั่วโดนบ่ได้เดี๋ยวมันสิไหม้ เตาแก๊สก็เป็นตาย้านตาย้านเนาะแต่ปิดแก๊สดังตุ้มโลด เทใส่ใส่ฮ้อนหลาย ดำไว้เนาะง่ายเนาะ เทลงไปขั่วบ่ทันเม็ดดำก็ดำมัน ไฟใส่อีกจักหน่อยก่อนนะ สิบ่สุก สิบ่เหลืองพี่น้อง บ่เหลืองก็บ่หอม ดำก็ขม มันจะออกสีเหลืองๆซะก่อน ห่วยคือเป็นตาย้านที่เตาแก๊สไหม